กับน้ำซาวข้าวออกแห้ง
บีบนะครับ บีบเอาน้ำซาวเข้าออกให้หมดนะครับ หื้อมันแข็งๆ หื้อมันแน่นๆ เลยนะครับ คนก้อยป๋าแล้วครับ
ไป
เอาเนื้อป๋าตี้ซอย เอาเครื่องปรุงวัตถุดิบทั้งหมดลงไปรวมกั๋นเลยครับ
พ่อเลยบอก ทั้งแม่ทั้งพ่อรวมญาติไปเลย
ครอบครัวเลย
เออ ทั้งครอบครัวไปเลย ใส่ไปเลย ทั้งส้ม ทั้งเปรี้ยว ทั้งจืด ทั้งหวาน อยู่ในนี้
ของมันสุดยอด
เอาละ
สุดยอด
ฮัลโหล โตนกั๋นอยู่ในหม้อแล้วครับ รอคนอย่างเดียวครับ
ไปจับได้
ก่อนจะรับชมคลิป กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะ เด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะ เด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะ เด็ดขาดเลย
เยี่ยม
หัวนี่ค่ะ อันนี้ก็ลูก
ต้องอดทนใส่กันหน่อย เหมาะ เหมาะ ก้อยปลา
จะได้ไปดู
ก้อยปลา
ย้อนหลัง ผมองค์แล้วน้ำก็ไม่ได้ ของหลวง ไปโผล่นู่นอีกแล้ว
ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล วันนี้ปามาบ้านตาหลวยครับ
ก้อย ก้อย
วันนี้ตาหลวยจะก้อยป๋าครับ
ก้อยป๋า
ตาหลวยนำเสนอก้อยป๋านิลครับ ตอนนี้ก่ำลังแล่ครับ
ก่ำลังแล่
ก่ำลังแล่ป๋าครับ เออ ผ่อเนื้อป๋าแล้ว
โอ้โห จัดเหมาะ นี่ สูตรของภาคเหนือ บอกงี้ อธิบายไปเลย
คืออะไรอ่ะ มดเหรอ
มดครับ
มีนก
ครับผม ตอนนี้เฮาก็ซอยนะครับ
มดบิน
เป๋นติ้น เป๋นติ้นนะครับ
นั่น
ใผชอบติ้นใหญ่ก็เล่นติ้นใหญ่เลยนะครับ ใครชอบบางๆ ก็ซอยบางๆ ครับ
ตัวหมดเลยอะ
เออ ล้างคาวปลากำเนาะ
โอ้
โอ้
ล้างคาวปลาก่อน ต้องมีน้ำใสๆ เยี่ยม
สุดยอด
ยอดเลย
ตาหลวยล้างคาว ล้างคาวไว้หนึ่งแก้ว
ซอยแล้วก็เอาโจ่งใส่น้ำครับ
คาวนี่จะดับกลิ่น
ของแม่
คาวปลา
ครับผม นี่เป๋นน้ำซาวข้าวนะครับ น้ำข้าวมานะครับ
นั่นน่ะ
เอาแจ่ไว้นะครับ หื้อมันคาวเนาะ สูตร
ใช่
สูตรบ่าเก่านะครับ
สูตรบ่าเก่า
ถ้าสูตรสมัยใหม่ก็ล้างน้ำโซดา
ใช่
ถ้าสูตรบ่าเก่าก็แจ่น้ำซาวข้าวนะครับ
ผมก็ดูหลายไร่แล้ว เข้าอย่างนี้นะ ที่ราบคนนู้นก็ดูนะ ดูเข้า เข้าอยู่
มันก็ไม่กลัวไปบิน มันกัดตีนกลัว
แต่ทำใหม่ๆ ต้องแช่น้ำซาวข้าวก่อน แล้วมาหั่นทีหลังอะ ใช่ไหม ผมเห็นงั้นนะ
น้ำก่อนนะ
แต่มันจะขัน เนี่ยมันขัน
ใช่
ครับ
สบาย เย็นสบาย
เมาะ นี่ครับ เอาแจ่น้ำซาวข้าว แจ่น้ำข้าวมาไว้
ตอนนี้เขาก็มาปรุงเคียง
นี่ซอยหอมแดงครับ ผักป้อม ต้นหอม ผักไผ่ หอมด่วน ตะไคร้ พริกแด้ พริกแด้ขี้หนู นี่ป๋านิล เอาซอยไว้ แจ่น้ำข้าวมานะครับ น้ำข้าวหมวก น้ำซาวข้าว นี่ตั๋วชูรสครับ ตั๋วชูโรงครับ แม่มดแดง
โอเค
นี่ครับ เฮาเอามาใส่ตวยก้อยป๋าเฮา
ก้อยป๋าถ้าขาดแม่มดแดงนะ
หมด
โธ่ ยังข้นเลยครับ พอแล้ว สุดยอดครับ มาเด้อครับ เตรียมกับข้าวกับป๋าไว้รอเด้อครับ เดี๋ยวมากิ๋นก้อยป๋าแล้วกั๋นครับ ครับผม ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปก๋านเยียะกับข้าวเมนูก้อยป๋าของยันต์ชาแนลในคลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยันต์ชาแนลด้วยนะครับ เปิดรับชมกั๋นนักๆ หลายๆ เด้อครับ
นักหน่อยละ
นี่ก้อยป๋าสูตรพะเยานะครับ ถ้าเป๋นตังสูตรอีสานนี่เปิ้นจะใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น แต่สูตรภาคเหนือใจ๊พริกแด่ดิบนะครับ บ่ใส่ข้าวคั่ว ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักเด้อครับ อันนี้ก้อยป๋าดิบครับ สุดยอดครับ
คนไหนก็
ไม่ใช่ ไอ้กิ๋นน้ำ ขวดที่ขวดนี่ยกไปกิ๋นยกขวด
ต่อไปก็พริกแด่ดิบครับ พริกแด่เขียว พริกแด่แดง
นี่
รสจัดจ้านครับ
หมด เดี๋ยวใส่มดส้มนี่ใส่ ใบสะระแหน่นี่นะ ใบนี่นะ ไม่ต้องไปซื้อนะ ที่บ้านผมเยอะเลย
นี่เหรอ
เยอะเลย ไปเก็บสดๆ เลย โอ้โห ตะหลวยไม่ต้องไปซื้อ
เขาเรียกว่าหอมด่วน
เนี่ย หอมด่วนเนี่ย
เนี่ยก็
ไม่ต้องไปซื้อ
หอมลาบ
นี่
มีเต็มเม็ดน่ะ
นี่หอมป้อม
ตังลาวฮ้องหอมลาบ หอมด่วนน่ะนะ
งามจะตาย มาอยู่บ้าน หลังบ้านน่ะ เต็มเม็ดน่ะ ตะหลวย เนาะ
นี่นะ นี่
นั่น ผักไผ่
มีหมดอะ เนี่ย สองอย่างนี้มีหมด ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปซื้อ เข้าไปเก็บเลย มันงามซะจนไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว แต่ต้นหอมนี่มีแค่นั้นน่ะ
ต่อไปก็บะนาวนะครับ
ผ่าไปเลย
ผ่ากึ่งเลยเนาะ นี่ก็เป๋นขั้นตอนก๋านเตรียมวัตถุดิบของเฮานะครับ เมนูก้อยป๋าครับ สูตรพะเยาเด้อครับ ท่านผู้ชมครับ
กำแหงเราไปปล่อยก่อน
กับน้ำซาวเข้าออกแห้ง
ๆ บีบนะครับ บีบเอาน้ำซาวเข้าออกหื้อหมดนะครับ หื้อมันแข็งๆ หื้อมันแน่นๆ เลยนะครับ กำเมืองว่าหื้อมันแห้งแก๊กนะ นี่ครับ เนื้อป๋าเฮา
เอาไปแคบหมู
นี่เอาเคียงมา บ้านเอาเคียงครับ
นี่นะ
มันต้องเป็นปลานิลที่นี่นะ
น้ำซาวข้าวนี่
นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนบ่าแลงนะครับ บ้านตาหลวยครับ
ตักไป
ต่อไปเป็นการก๋นก้อยป๋าแล้วครับ
ตักไป เดี๋ยว ตักไป
เออ
เอาเนื้อป๋าตี้ซอย เอาเครื่องปรุงวัตถุดิบทั้งหมดลงไปรวมกั๋นเลยครับ
เอา
ปรุงรสครับ
ให้เขาด้วย
รสดี
สองขวด นอกนั้นจะซื้ออะไรซื้อไปเลย ซื้อเหล้าไปด้วย
รสดีแล้วครับ ผงนัวครับ ผงนัว
ต้องพักแบงค์พันเหรอ
นี่ พร้อมที่จะ
เกลือครับ
จัด
นี่เกลือ
คนเราอะ
นี่ครับ แม่มดแดงครับ เอาใส่ก้อยป๋า
ทั้งแม่ทั้งพ่อเลย บอก ทั้งแม่ทั้งพ่อรวมญาติไปเลย
ตึงครอบครัวเลยเนี่ย
เออ ทั้งครอบครัวไปเลย ใส่ไปเลย ทั้งส้ม ทั้งเปรี้ยว ทั้งจืด ทั้งหวาน อยู่ในนี้
นี่นะ ของมันสุดยอดเลย
อ๋อเหรอ
ก็มันสุดยอด
อะโลอะโตนกั๋นอยู่ในหม้อแล้วครับ รอก๋นอย่างเดียวครับ คนให้ทั่ว คนให้เข้ากัน นี่เนาะ
รอสักครู่
ตามด้วยมะนาว
มะนาว สักแก่นหนึ่ง
หนึ่งแก่น ถ้ามากกว่าหนึ่งแก่นก็ไม่ไหว เพราะแมงก็เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวจ๋างจะใด จืดจะใด เฮาก็เติมทีหลังนะครับ ก๋นก่อนครับ
มันจะเป็นจับได้อยู่
แล้วทำไมไม่เอาหอมด่วนมา หอมด่วนไม่ไหนเนี่ยเหรอ
นี่ไง บอกพรุ่งนี้ไม่ต้องซื้อนะ ทีหลังตาหลวยไม่ต้องไปซื้อ ไปเก็บที่บ้านเลย บอกถ้าเขาไม่มาอยู่นะ ตาหลวยข้ามไปเก็บเลยในใบนี่นะ เต็มเห็ด โน่
งามไหม
งามขนาดนัก ไร้สารอีกด้วยซ้ำ นี่เขาอาจจะใส่สารนะ เราไปรู้ได้ไง นี่ไม่รู้กี่กอ ตาหลวยไม่ต้องไปซื้อหนาใบพวกนี้นะ
จับก่อน
จับเบ๊ะ เฮ้ยยอด บ่ขาด บ่ขาดบ่เกิน นี่ครับ เรียบร้อยครับ ก้อยป๋าเฮา สูตรพะเยาครับ
ต้องเราชนกัน เดี๋ยวเราจะว่าโอ้โหแก้วใหญ่เหลือเกิน
<laughs>
เออมาครับพี่น้อง
กำยังไงเลย โอ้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 กำยังไง เออ สุดยอดเหมาะเด็ดขาด
ไหนผมขอลองหน่อยนะหยิบด้วยมือนะ
อ่ะ เอาเลยมือเลย
ให้ดูหน่อย
ไม่ต้องใช้ช้อน
มันต้องใช้ช้อน
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เอาค้างซะหน่อย
สดชื่น
ซะหน่อย
สดชื่น
ค้างซะหน่อย
สดชื่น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  สุดยอดเลยอย่างนี้ก็
ยอด เหมาะเด็ดขาด
ไม่เคยกินเลย ก็เน็ต คนเราแต่ละคนก็ไม่ใช่เหมือนกันเนาะ ทุกคนมันต้องมี เอาอีกคำดิ
ครับยังไงครับ
โอ้โหคำใหญ่ๆเลย
ใหญ่ใหญ่จัมโบ้เลยครับนี่คือจัมโบ้ไม่เคยกินเลย นี่เอาครั้งละ
ป๋าลองกินก้อยป่าครั้งแรกครับ ถึงแล้วครับ ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
เน็ต อร่อย เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน
กำลังกินได้หมด
กินได้หมดเลย
อันนี้กันหยอกอันรู้อย่าง
แถมไปนี่ด้วยนะ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด แต่เคี่ยวไม่ค่อยดีหน่อย
แต่เขี้ยวไม่ค่อยดีหน่อย
เสียตะเคียวเหรอ
เคี่ยวไม่ค่อยดีหน่อย
มาเด้อครับท่านผู้ชมครับ
อืม
แซ่บนัวด้วยกันครับ ก้อยป่าครับ
ตัวนี้โจ้ขึ้นสูงเยอะมากนั่งตกเป็นหัวพี่นะ ไอ้โจ้
ก็เห็นผมไปไกลๆแล้วทำไง
ถ้าดังกว่าทั่วประเทศเหรอ
ทำนานเป็นหน่อย ทุกอย่างกินได้หมดครับ
สุดยอดซาใจครับเอาละ
โอ้โหเป็นขนาดนั้น
อืม อืม อืม
แต่ใจถ้าคนกินเหล้ากินเบียร์นะ
อืม
เน็ต
แล้วเราต้องกินยาระบายท้องแน่
อร่อย แต่ถ้าเอาปลาเหยื่อนี่มาหั่นเลยนะ แกงเผ็ดเลย
พระเย็นมีหูเหรอ
ตัวเล็กๆอ่ะเอาตัวเล็กไม่ต้องเอาตัวมีหู
เออ
โอ้โห อย่างนี้เลยบง
วันนั้นผมเอามายำเอามายำแล้วยำเป็นตัวนะใส่พริกลาบเลยนะ
อร่อย อร่อย อืม
มันนั่งขายลังกาอยู่ที่นะ
เออ
แพงนะเนาะ
ไหนนะ
แพงอ่ะเยือนแพง
โลเท่าไหร่นะ โล300
อืม เขาถึงอยากอยู่ใกล้น้ำไง ผมชอบร้านเล็ก
เออมันร้านใหญ่แต่มันกัดเอง
ๆนั่นกันเองก็จริงพอเห็นผมไปมันก็ยกมือไหว้นะ เราก็ไม่ชอบร้านใหญ่เกินไปหรูหราเราไปดูร้านเล็กๆดีกว่า
ก็ว่า
นี่ผมชอบที่สุดคืออันนี้แปะใคร
เออเพชรมา
ผมกินไม่เคยแปะใคร
เออแปลงนี้เราไม่อยากกินมันเนี่ย
ไม่เอา ถูกไหม คนเรามันต้องงี้ เนี่ยผมชอบที่สุดเลยนะคือตะหลวยยกมือไหว้เลยครับ
โอ้
ผมขอครับเนี่ยผมชอบตรงนี้ แต่เราไม่รู้ไปเอาที่ไหน ไปซื้อเขาแล้ว
งามนี่หรอ
นะ มีแล้วมีครบหมด
ถ้าลูกกงที่เขาไปกันเดี๋ยวมานี่มันจะเปียกไง
ลูกกงมันเหรอ
เออ
ผมก็นึกว่าลูกอันนี้มากิน
โอ้โหนั่นน่ะ
โอ้
ขนาดหมายังพานบนปลาพวกไหน
มันนี่มันลูกกงนะ
โอ้เราก็นึกว่าของกินนี่นะเอาไป
นี่แหละ
เดี๋ยวไปทำกับข้าว
กินก่อนป้า
ถุง15 บาท
เออ
เนี่ย
โอ้
115 บาทอ่ะ
เนี่ยนะ
จ้างมัดก็ถ้าจ้างมัดก็เอางานมา
เดี๋ยวผมให้ตะหลวยมัดให้
เอามัดเอางาน
เอาง่ามผมมีนะมีพ่อ
ไม่ได้จนกัน
เอา
โอ้ยกำลัง
นี่สุดยอดก้อยป่า
เหมาะ
ซึ่งมีอย่างหม้อเต่าอ่ะก้อยป่าเลยนะ
เอาเลย
โอ้โห
ยอด
สุดยอด
สุดยอดลองชิมมาก่อน
โอ้ยผักตับเขา
แล้วตบด้วย
น้ำลำไย
สดชื่น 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 สดชื่นสวย
ครับผมสำหรับคลิป ยันชาแนลในคลิปนี้นะครับนำเสนอเมนูก้อยป่านะครับบ้านตาหลวยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ กินหอมตอมหวันด้วยกันนะครับแก้หลังแก้แอลบะแรงนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาก็แยกย้ายนะครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวป้ากันคลิปต่อไปครับขอบคุณที่ติดตามยันชาแนลครับขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ